กว่าจะตัดสินใจวันนี้นี่ต้องถามตัวเองว่าเจ็บไหมเจ็บไหม
นี่หนอง นี่ ตรงนี้หนองมันกินมาเยอะแล้ว อิงตัดเอียงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไว้ใหม่ อยากเบรกอยากพักบอกอิงได้ตลอดเลยนะคะ
ค่ะ
นิดนึงนะคะ อ่า เราเกินครึ่งทางแล้วค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์เสร็จค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์เสร็จค่ะ สาม สอง หนึ่ง โอเค เรียบร้อย เบรกให้ค่ะ
นะ
เบรก
ให้หายใจหายคอก่อนอิงเข้าใจ เราเอาขึ้นนะคะ โอ้ หนองมันกินจนขาวแล้วนิดนึงนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม เอาขึ้นเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยค่ะ
อืม
เสร็จแล้ว ยาวมาก
ยาว
ยาวมากจริงๆค่ะ
ไม่น่าเราเจ็บขนาดนั้นอ่ะ
ใช่แล้วพี่มาดูค่ะ
เมื่อวานเป็นไข้เลยค่ะ
เหรอคะ
เมื่อวานบอกน้องบอกพี่พี่เป็นไข้
โอ้ เพราะว่าเล็บขบ
ไข้
อื
ไปตัดหลายรอบมากนะคะแต่ว่าเขาออกทีนิดเดียวเนาะทีละนิดทีละนิดอะไรเงี้ย
ม แล้วไม่บอกที่ร้านเพราะว่ามันออกไม่หมดเหรอคะ
โอ้เขาดุค่ะ
ใครดุคะช่าง
ร้านค่ะ
เหมือนเขาบอกว่ามันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แต่ว่าเรายังเจ็บอยู่
อืม
เราแจ้งเขาได้
ใช่เราก็ยังเจ็บอยู่
เราแจ้งเขาได้นะคะว่ายังออก ยังรู้สึกเคืองๆอยู่ ไม่เป็นไร
สี่ห้ารอบเนาะไปอ่ะ
ที่ขอนแก่นน่ะเหรอคะ เขาดุว่า
มันก็อย่างนี้แหละค่ะเอาเล็บขึ้นนะคะ
มันมันมันหมดแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
มันหมดแล้วค่ะ
มันหมดแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่มีอะไรแล้วค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
เอากลับไปให้เขาดูไหม
ไม่ยาวมากอ่ะ
นี่ นี่จ้า พี่จ๋า ไม่เป็นไร อือหือ มันหมดแล้วจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้คือหมดจริงๆจ้ะ อ่า พี่เต้ยถ่ายรูปนะคะ
อันนี้คือเจ็บแผลใช่ไหมคะ
เดี๋ยวอิงถ่ายรูปให้นะคะ ยิ้มนะคะ
ยิ้ม
เอ็นดู พยายามจะยิ้มให้ด้วย เรียบร้อย อิงไม่งัดซ้ำ ไม่ทำซ้ำไปซ้ำมา เพราะกลัวลูกค้าจะระบมเราช่วยกัน เก่งมาก ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยอิง